บทก่อนหน้านี้เป็นอะไรวะเนี่ยลืมไปละ ในระหว่างที่ยูโรกำลังแต่งหน้า ฉันอยากจะเข้าห้องน้ำก็เลยเดินออกมาอีกทาง แต่ขณะที่กำลังเดินผ่านห้องห้องนึงก็ได้ยินเสียงผู้ชายสองคนคุยกัน เขาต้องนินทาแน่ๆเลย นินทายูโร <laughs> นั่นไง ทำงานกับซุปตาคนนี้ ทำไมหมอนั่นแผลงฤทธิ์อีกแล้วหรอ ก็ใช่นะสิ ชอบทำให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก ทำไมอีก อ๋อ ฉากตัดนิ้ว อ๋อ อืม <laughs> สมัยนี้ใครเอาใช้นิ้วปลอม นั่นดิ ตัดไปแล้วจะเป็นไร ก็แค่ไปโรงพยาบาล โอ้โห อืม <laughs> แอบตัด อืม อืม คุณมีสิทธิ์อะไรทำแบบนั้น เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เธอเป็นใคร ทำไมถึงมาพูดจากับเราแบบนี้ฮะ ฉันเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณยูโรค่ะ แล้วฉันก็ได้ยินที่พวกคุณคุยกัน มันแย่มากๆเลย แย่ตรงไหนก็แค่ตัดนิ้วเอง เดี๋ยวก็ต่อใหม่ได้ ไม่ใช่ว่าขาดแล้วขาดเลยซะหน่อย ก็เพราะมันขาดแล้วขาดเลยนะสิ มันก็ใช่ แต่นิ้วที่ต่อมาใหม่มันก็ต้องเป็นเนื้อเยื่อใหม่ มันไม่ใช่ของเดิม พวกคุณไม่รู้หรือไง ว่าคุณยูโรรักและทะนุถนอมร่างกายของเขามากแค่ไหน เขาดูแลรักษามาอย่างดีตั้งแต่เด็กจนโต บอดี้ของเขาแทบไม่เคยเปลี่ยนใหม่ แต่พวกคุณใช้ความคิดมักง่ายมาทำร้ายเขา อืม ถ้ามันไม่เป็นอะไร <laughs> ถ้ามันไม่เป็นอะไร เออ <laughs> นี่เธอมันจะมากเกินไปแล้วนะ หน้าตาก็สวยแต่ปากคอเลาะร้าย อืม หยุดเดี๋ยวนี้ พวกแกจะทำอะไร ปล่อยพายซะ คุณยูโร คุณมาได้ยังไงคะเนี่ย ไม่มีอะไร พวกเราก็แค่แหย่เล่น คนชื่อเทโรรีบปล่อยมือออกจากฉันอย่างรวดเร็ว ดูท่าทางเขาจะเกรงกลัวอิทธิพลของยูโรเหมือนกันนะ อย่างนั้นเหรอ อ๋อ ยืนฟัง โอ๊ย โอ๊ย อัดเสียงไว้หมดแล้ว โอ้ ไม่ทำอะไร ไม่ตัดนิ้วผมหรือไม่ยุ่งกับคนของผม ทั้งสอง แน่ใจ สาบานครับ ถ้าผมทำอีกขอให้ไวรัสกลายพันธุ์เข้าร่างผมจนซ่อมไม่ได้เลยครับ หึ งั้นก็ไปซะ อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีก ผมไม่เอาคุณไว้แน่ ครับครับ ขอโทษครับ ไปเว้ยเทโร เราทั้งคู่ก็รีบเดินหายจากตรงนี้ไป ส่วนยูโรก็เดินเข้ามาหาฉันแล้วจับข้อมือฉันพลิกไปพลิกมา เจ็บมากไหม มันทำอะไรคุณหรือเปล่า อืม ตอบอะไรดีอะ นิดหน่อยค่ะ ฉันไม่เป็นไร คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ ตั้งแต่ได้ยินเสียงคุณตะโกนด่าพวกนั้นแหละ ผมก็เลยรีบลุกขึ้นมาดู ตอนแรกก็คิดว่าแค่จะแอบฟังเฉยๆ อ๋อ เห็นว่ามันเริ่มจะทำร้าย ก็เลยเข้ามาช่วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ คุณพาย ขอบคุณที่คุณปกป้องผม อืม ไม่อย่างนั้นผมคงโดนพวกนั้นตัดนิ้วไปแล้ว ฉันไม่ยอมให้พวกเขาทำแบบนั้นหรอกค่ะ มือของคุณ นิ้วของคุณ นุ่มและมีสัมผัสที่อ่อนละมุนราวกับผิวเด็ก ฉันไม่เคยเจอใครที่ผิวพรรณแบบนี้มาก่อน แค่นั้นพอได้รู้ว่าร่างกายของคุณมีค่ามากแค่ไหน ฉันจะไม่ยอมให้คุณสูญเสียมันไปง่ายๆแบบนั้นเด็ดขาดเลยค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ มีคุณคนเดียวที่เข้าใจผมและไม่หาว่าผมเรื่องมาก เพราะฉันได้เห็นและได้รับรู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นมั้งคะ แบบนี้ผมต้องห้ามไม่ให้คุณมีแฟนอย่างหืม โอ๊ย พูดแบบนี้ฉันเขินแย่เลยนะคะ ครับ งั้นผมไปแต่งหน้าทำผมต่อก่อนนะครับ คุณก็ดูแลตัวเองดีๆ อืม บทที่สี่ ตอนพิเศษที่สอง อ๋อ มันไม่ติดกันเนาะตอนพิเศษ